สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ <laughs> ว่าจะขับรถไปดูหมายชะโดซะหน่อย ขับข้างขับรถไปมาเจอข้างทาง เป็นหมายสวยดีครับ ก็เลยแวะซะหน่อย เป็นหมายน่าจะเพิ่งลอกครับผม นี่ครับ มันจะมีปลาช่อนนะครับ มีน้าเขาตีอยู่ นี่ครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะครับภูเขาครับ นี่ใช้สีเขียวครับผมนะครับ ขนาด สามจุดหก เซนครับผม น้ำหนัก เจ็ด กรัมครับ ตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับ ของ บี พี โอ ครับผม แล้วก็ใบหลิวก็จะเป็นใบเคาะ สองใบนะครับผม เหยื่อไม่จมน้ำนะครับ แล้วก็มีกันสวะให้ด้วยนะครับผม ลองดูครับ นี่จะมีผลงานให้ชมไหมครับ กับปลาช่อนข้างทางครับ ลุยกันนี่เหยื่อตัวนี้ แกะกล่องใหม่เลยครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ เขาลอกนานแล้วผมเพิ่งมาเจอหรือเปล่า ไม่ใช่ปลาเอาไปกันหมดแล้วมั้งดูแล้วเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งมาเจอหรือเปล่าไม่รู้หมายเนี่ยกบภูเขาตัวนี้ใช้ได้ทุกสภาพหมายนะครับ หมายรกๆก็ใช้ได้ครับผมตัวนี้ ตอนนี้เหยื่อไม่จมน้ำครับ จะจะมีเสียงใบเคาะครับผมอุ้ยกัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดโดนท่อนไม้เมื่อกี้ครับ มีตัว มีตัว อย่างนี้มีตัว เดี๋ยวรู้เรื่องครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง เหยื่อมีไม่กัดไปกัดท่อนไม้ อืม นั่นไงครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยโดนโดนนะครับผมกบภูเขา ใสสวยด้วย นี่ครับผม โดนแล้วครับอุ้ยติดติดติดนี่ครับเต็มปากเต็มคำ ใสสวยด้วย ปุ๊บนี่ มาแล้วครับนี่ใสสวยแต่ตัวผอมไปหน่อยครับ กบภูเขาสีเขียวครับ นี่ครับโดนจนได้ครับ ไม่รู้ตัวเดียวกันที่กัดโดนไม้หรือเปล่านะครับ เต็มปากครับกับกบภูเขาครับสีเขียวหนังผอมไม่ได้ เนี่ยครับ ขนาด สามจุดหก เซนครับน้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับเหยื่อไม่จมน้ำครับมีกันสวะนะครับผม ตัวเบ็ดหนึ่งโอครับใบหลิวแบบใบเคาะสองใบครับผม ฝากไว้ด้วยครับ มาลุยกันต่อครับ กับ กบภูเขาครับผม วันนี้ น้ำหนักสาม เอ้ยน้ำหนักเจ็ดเจ็ดกรัมครับผม อุ้ยกัดไม่โดน ชุบชุบ ยาว สามจุดหก เซนครับผมตอนนี้ ตัวเบ็ดหนึ่งโอนะครับผมของ บี พี โอ ครับแล้วก็ เหยื่อไม่จมน้ำนะครับผมมีกันสวะให้นะครับผมใช้ได้ดีทุกสภาพหมายนะครับหมายรกๆก็ใช้งานได้ครับผมตัวนี้ครับ ใบหลิวใบเคาะครับผมตัวนี้ เรียกปลาได้ดีเลยครับผม ใช้งานก็ตีไปแล้วก็กอ กอมาเรื่อยๆครับกอช้าๆช้าๆก็ได้นะครับกอไวๆก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ใช้งาน ใส่เสียง ใบเคาะทำงานนะครับผมเรียกเล้าปลาครับ ว้าวว้าว มีกัดมีกัดมีกัดลูกปลามีกัดลูกปลา อ่าเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง กัดไหมล่ะ เอาซิ ลองกัดลองดู นั่นไงนั่นไงกัดลองดู นั่นไงนั่นไง กัดลองดู นั่นไง นั่นไง กัดไม่โดน กัดไม่โดน นี่กัดสวยด้วย กัดโหด ตีลังกากัด ตีลังกากัด แม่ ธรรมดาโลกไม่จำ เดี๋ยวจะโดนนะ เดี๋ยวรู้เรื่อง รู้เรื่องแน่ ถ้ากัดโดนนะ นะครับผมใบเคาะนะครับ เรียบปลาได้ดีเลยครับผมตัวนี้ เราเล้าปลาเลยครับ อ่า อืมน่าไงมีตัวขึ้นมีตัวไล่กัดลูกปลานั่นนะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง อุ้ย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องอุ้ย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องอุ้ย อุ้ยไม่โดนไม่โดน อุ้ย กัดดู โหดจัดกระโดดกัดเลยเมื่อกี้ ใส่สวยใส่สวย อืมดุจัด นะเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องจ้า อีกไหม อีกทีไหม อืมไม่เอาเว้ย แหมเมื่อกี้ถ้าโดนนะรู้เรื่องเลยครับ ครับผม มีตัวขึ้นอยู่ตลอดครับ ที่ใช้งานกบภูเขาก็ ตีไปแล้วก็กอกลับมาครับกอช้าๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่ก็แล้วแต่เรานะครับเราจะกอช้ากอเร็ว ใช้งานง่ายๆครับผมตอนนี้ ใช้งาน เสียงใบเคาะครับ เรียกปลาได้ดีเลยครับตอนนี้นะครับ ตีไปแล้วก็กอช้าๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมรอจังหวะปลามันชาร์จครับ น้ำหนักดีตีไกลครับผมปวดเลยครับ สำหรับใครที่ชอบกบยางนะครับตีไกลๆครับผมตัวนี้แนะนำเลยครับ อ้าวมีตัวขึ้นตัวขึ้นด้วย อืมขยับ แต่ไม่กัดครับ หมายนี้คนก็น่าจะ เข้ามาตีกันเยอะเหมือนกันนะครับพอสมควรนะครับผมไม่รู้ว่าตั้งแต่ลอกตั้งแต่วันไหนนะครับอันนี้ หมายนี้นะครับ ปกติเห็นมันเป็นป่าตลอดนะครับไม่ได้สังเกตเลย แต่วันนี้ขับรถมาตอนแรกว่าจะไปหาหมายชะโด นะครับไปเจอตรงนี้ก่อนก็เลยแวะดูก่อนน่าจะมีปลาช่อนนะครับ แล้วก็มีนานานาเขามาตีไปแล้วนะครับเมื่อกี้เขาบอกไม่กัด ลองดูครับ ลองมุมนี้ เผื่อจะมีตัวมากัดตุ้มตำตุ้มตำ นั่นตำตุ้มตำ นั่น ต่ำตุ้มต่ำ นั่นไง เรียบร้อยแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับผมกบภูเขาครับนี่ครับ ปลาช่อนครับ หมายข้างทางครับผมหมายลอกใหม่ครับผมเนี่ย อุ๊บ นี่ ตัวนี้อ้วนเลยครับผม ไซส์ดีเลยครับตัวนี้อ้วนเลยนะครับไม่ผอมนะครับตัวนี้ นี่ครับ ช่อนไซส์โอ้ย สวยๆครับผมกัด โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะครับ ช่อนไซส์ สวยๆครับกัดกบภูเขาครับเต็มปากเต็มคำแล้วครับผมเนี่ยไซส์นี้ครับ ถือว่าอ้วนขึ้นมาแล้วครับปลาเนี่ยครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผมวันนี้นะครับผมนะครับกับกบภูเขาครับผม ขนาด สามจุดหก เซนครับน้ำหนักเจ็ดกรัมครับ ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเอ้ยเบอร์หนึ่งโอครับของบริษัท บี พี โอ นะครับแล้วก็ ตอนนี้เหยื่อไม่จมน้ำครับผมมีกันสวะให้นะครับด้านหลังนี่แหละครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกบภูเขาครับแต้มที่สองครับ วดครับ วดและกรอนะครับกับกบภูเขาครับผม ขนาด สามจุดหก เซนครับน้ำหนักเจ็ดกรัมครับผม เหยื่อไม่จมน้ำครับผมใช้ใบเลี้ยวแบบใบเคาะนะครับตัวเบ็ด เบอร์หนึ่งโอครับของ บี พี โอ ครับ มีกันสวะในตัวครับใช้ได้ดีครับทุกสภาพหมายครับผม ไป หลิวไปเคาะเรียกปลาได้ดีเลยครับ ไปแล้วก็กลับมาช้าๆก็ออกมาเรื่อยๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา เดินเลาะเข้าไปข้างในครับขยับไปเรื่อยๆครับจะได้ตีบ่อนู้นด้วยนะครับผม แล้วก็ตีเลาะเรื่อยๆครับโอเคครับ เดี๋ยวขยับเดินเข้าไปข้างในกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็เดินเลาะเลาะเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวก็ลองตีดูครับผม ลองตีไล่ไปดูครับ บ่อฝั่งซ้ายนี่ก็ สวยใช้ได้เลยนะครับผม มันเหมือนมันจะมีเหมือนมีตะไคร่น้ำอยู่ อืมมีตัวกัดนู่น ค่อยตี เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ฟึบ ลงไปเหยียบได้ไหมเนี่ยจะฟุบไหม จะฟุบไหม ได้ได้ได้ เดี๋ยวมาดูร่องข้างในกันครับ ลองดู ร่องสวยดีครับ น่าจะมีตัว โอ้ย ต้องดูครับ น่าจะมีตัวแต่ตัวอะไร ฟึบมา ดูดิ มีอะไรให้สนใจหรือเปล่า กัดครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ลองโน้ตบอกแล้วว่าน่ามีตัวครับผม เรียบร้อยครับ กบภูเขาครับ นี่ครับผม เต็มปากมาเลยครับ นี่ครับ แต้มที่สามครับ มาจนได้นะครับ อย่างที่บอกนะนะครับว่าร่องโน้น มันน่าจะมีตัวกัดครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยถอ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 ยก่อน จมจม อ่ะนี่ครับ นู้นนะครับ ร่องนู้นนะครับ อย่างที่บอกนะเลยว่ามันน่าจะมีตัว กัดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เต็มปากมาเลยครับผม กบภูเขาครับ นี่ครับ ตัวนี้สีเขียวครับผม ปากเต็มคำมาเลยนะครับ ท้องป่องมาเลยครับตัวนี้ โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับ มาลุยกันต่อครับ กับกบภูเขา ขนาดสามเซนครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งโอครับผม น้ำหนักเจ็ดกรัมครับ มีกันสวะครับผม เหยื่อไม่จมน้ำครับ ใบหลิวแบบใบเคาะครับผม มุมนี้สวยจัด น่ามีตัวกัดนะครับ เดี๋ยวลองลองตีตือดู มันเป็นทางเข้า ทางน้ำเข้าน้ำออกด้วยครับ ไปไหนกันหมด แต่มุม มุมข้างป่าน่ามีตัวกัดครับ กับตรงทางเข้าทางออกของน้ำ อือหือทางเข้าทางออกของน้ำอ่ะ อือหือ ทางเข้าทางออกของน้ำอ่ะ อือหือ ซ้ำไหมซ้ำไหม โอ้โห กัดดุด้วยกัดดุด้วย กัดดุด้วย อ๋อ เอาใหม่สิ ถ้าแน่จริงกัดนะให้โดนกัดให้โดนแน่จริงอ่ะ เอาอีกทีเปล่า เอาอีกทีเปล่า กัดดุกัดดุตีลังกากัด สิเอาอีกทีหนึ่งสิ เอาเปล่า เดี๋ยวลองตื้อดูครับมันจะกัดไหม แต่เมื่อกี้กัดดุมากเลย กัดไม่โดน นั่น นั่นอุ้ย กูรู้ยิงวัดเลยแต่ก็ดี ลากขันออกไปเลยส่งสาย วัดไม่ทันครับ อือเสียดายเลยตัวนี้ ใหญ่มาก ส่งสายส่งสายนะครับแล้ววัดไม่ทันตอนนี้ วิ่งปู๊ดไปเลยกระชากคันออกไปจากมือเลยครับเมื่อกี้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าก็เมื่อกี้นะครับที่กัดไม่โดน กัดใกล้ตกใจเลยยื่นคันไปวิ่งคันดึงคันออกจากมือไปเลย นี่วัดไม่ทัน ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันกับที่กัดไม่โดนหรือเปล่า อืมกัดเลยเหรอ โอ้เหยื่อตกแล้วกัดเลยครับแต่กัดไม่โดน อ๋อ อือหือ อือหือ ตามมายันนี่เลย แต่ก็กัดไม่โดน อยู่ใกล้ๆเอง แต่กัดกัดไม่โดน กัดระแวงจัด โอ้เป็นฟองตามมา ฟองตามเหยื่อมา เอาดิทีนี้เอาสิ เรียบร้อยครับนี่ไงครับเรียบร้อยโดนจนได้ครับผมหลายทีแล้วครับ <laughs> นี่ครับไซส์ดีด้วยครับผมนี่ไง กัดผิดกัดถูกอยู่หลายทีครับผมตัวนี้ สุดท้ายก็โดนจนได้ครับตามเหยื่อมาหลายทีอุ้ยหลุดพอดี นี่ครับ กบภูเขาครับตัวนี้แต้มที่สี่ครับไซส์สวยเลยครับผมตัวนี้อ้วนแล้ว อ้วนปักเลยครับ นี่ครับเมื่อกี้สะบัดหลุดไปนะครับ กบภูเขาครับผมขนาด สามจุดหก เซนครับน้ำหนักเจ็ดกรัมครับผมตัวเหยื่อมี กันสวะนะครับด้านหลังแล้วก็ เหยื่อไม่จมน้ำนะครับตัวนี้ครับใช้เบ็ด หนึ่ง โอ นะครับของของ บี พี โอ ครับผม ใบเลียวใบเคาะครับผมเรียกปลาได้ดีครับตัวนี้ กัดผิดกัดถูกอยู่หลายทีครับตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ แต้มที่สี่ของวันนี้แล้วครับผมนี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับผมกับกบภูเขาครับ ครับนานาวันนี้ก็สรุปแต้มรวมนะครับผมนี่ครับนี่ครับ สี่แต้มนะครับผมวันนี้ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับกับ นี่ครับหมาย ข้างทางครับเป็นหมายลอกปลาใหม่นะครับผมนี่ครับ นี่ครับสนุกสนุกกันไหมครับกับกบยางภูเขาครับผม ตัวนี้ขนาด สามจุดหก เซนครับน้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับผม ตัวเบ็ดขนาดหนึ่งโอครับผม เหยื่อมีกันสวะให้นะครับด้านหลังแล้วก็ เหยื่อไม่จมน้ำครับผมตัวนี้ใช้ใบหลิวแบบ ใบเคาะครับสองใบครับผมเนี่ย โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากนาๆนะครับติดตามผลงานด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ